เขาเข้ามา3 รอบแล้ว
อ่า
รอบที่3น่ะเขาทำ ป้า
ครับครั้งที่สาม เขาทำไงบ้าง
ที่3 มันกระชากเลย
กระชากเลย
จ้ะ
ครับได้ทองไปเท่าไหร่
2 บาทจ้ะ
2 บาทแล้วป้าได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหม
บาดเจ็บไปทำแผลที่โรงพยาบาลเนี่ย ความดันต่ำนะหัวใจ2 ชั่วโมงยังไม่หยุดเต้นเลยหมอก็เลย รอทำแผลทำอะไร จะดีใจมาก ที่จับผู้ร้ายได้ขอบคุณท่านตำรวจทุกๆคนค่ะ
งานกันอย่างเร่งรัดนะครับ2 วัน ขอขอบคุณเจ้าของกล้องด้วยนะครับ
จุดนี้ฮะสี่แยกบ้าน เนินใหม่นะครับและคนร้ายได้วิ่งหน้าไปทางท่าแดงนะครับแล้วเลี้ยวรถวักกลับไปห้อง สองห้องนะครับแล้ว คนร้ายได้เปลี่ยนชุดบริเวณนี้
คนร้ายเปลี่ยนชุดบริเวณนั้น
ชุดนอกออกเดี๋ยวนะ ถอดหมวกกันน็อกออกแล้วก็วิ่งเส้นทางไปหนองหัวลิงนะครับ
วิ่งต่อไปหนองหัวลิง
ตามเส้นทาง
กล้องตัวที่3จับภาพได้
ตามกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วมาถึง แยกวัดบนล้าง
แยกวัดโบสถ์ล้าง
แล้วเลี้ยวขวากลับมาวกกลับมานะครับ
ครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายคลองยาง
เลี้ยวซ้ายคลองยาง
มีกล้องตรงนี้จับได้ว่าเป็นกล้องนะฮะ
กล้องตัวที่ 5จับภาพได้
แล้วก็จะข้ามไปฝั่งเนินหอม
เนินหอม
แล้วไปเนินไทยมีกล้องจับได้นะครับ
มีกล้องที่เนินไทยจับได้
จนกระทั่งมาถึงแยก ชะอมนะครับถึงแยกชะอมนะฮะคนร้ายได้เลี้ยวขวาประมาณสัก1
แยกหนองชะอม แยกชะอมนะครับ
กิโลแล้วเลี้ย
ผ่านตลาดหนองชะอม
วซ้าย
ความอบอุ่นใจให้ชาวบ้าน บริเวณนี้ เราว่าตำรวจได้ดำเนินการจับคนร้าย ที่ได้ก่อเหตุกระชากสร้อยวิ่งราวทรัพย์ นะที่บริเวณตรงเนี้ย เหตุเกิดเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้แล้ว นะได้พร้อมของกลางทั้งทุกอย่างทั้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ ทั้งเสื้อที่ก่อเหตุ นะครับ แล้วก็ได้ของกลางเป็นตั๋วจำนำเพราะว่าคนร้ายเนี่ยกระชากสร้อยแล้วเนี่ย
ตัวจำนำด้วย
สร้อยทอง2 บาท
ครับ
ไปจำนำที่ ห้างโลตัสปราจีนบุรีได้ของกลางทุกอย่างครบเลย
ตัวจำนำไปจำนำที่ห้างโลตัสปราจีนบุรี
นะแล้วก็เจ้าตัวก็รับสารภาพด้วย
เจ้าตัวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
นะครับวันนี้ก็เลยมาสร้างความอบอุ่นใจให้ชาวบ้านบริเวณนี้
ครับ
ว่า ต่อไปนี้ผมกำชับสารวัตรไปแล้ว
ครับ
ว่าอย่าให้มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีก
ครับในพื้นที่
นะชาวบ้านจะได้อยู่อย่างอบอุ่นใจนะครับ
ขอขอบคุณครับท่าน
คดีนี้ต้องชมเชย ฝ่ายสืบสวนของนายหินลาด
ครับ
แล้วก็ท่านผู้กำกับสืบสวน
ท่านชมเชยฝ่ายสืบสวนนางหินลาดผู้กำกับสืบสวน
ท่านผู้กำกับสืบสวนได้ส่งสืบจังหวัดมาช่วย เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีก นะครับ เพื่อให้ประชาชน ของท่านอยู่กันอย่างสงบอบอุ่น โอเคครับ
ทำงานเร็วมาก
ฐานได้ทุกอย่างนะครับ เสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุ เสื้อคลุมตัวนี้ ก็คือใส่ในวันก่อเหตุเหมือนกัน อันนี้ต้องชมเชยตำรวจแล้วทีนี้ นะ ใช้ความสามารถใช้เวลาแค่2 วัน ตามจับผู้ต้องหาได้พร้อม ของกลางทุกอย่าง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยฮะ
ป้าวิ่งตามมา
ป้าชี้ครับ